โอ้ตำบักหุ่ง แดงจึงคืนว่ะกี่เพียเด้อ ใช่หมดเลยป่ะ ว่า
เนาะ
ชิมจิ้มก่อนว่ามันขาดอะไรอันนี้คือชิมนะครับ
ไม่ได้ใส่หอม
อะไรก็
อืม
นี่ก็
เนื้อบ้านเฮาครับ
บ้านเฮาเลยแหละไม่บ้านเขา
สดๆข้าวคั่ว
บ่เห็นบ่เห็น เอาไหมไหม
อืม ไม่บ่ อ่ะบางมืออีกแล้ว
ดูเลือดอ่า อ่านะครับนี่วิธีการดูเลือดนะครับ ใส่เข้าไปนะ เดี๋ยว มัน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บขสร้อยเดินทางกลับร้อยเอ็ดนะครับเนื่องในโอกาสวันหยุดยาวนะครับหลังจากที่ติดโควิดนะครับบ่สามารถกลับบ้านได้ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดเดือนแล้วนะครับบ่ได้กลับร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ผมกลับ มาแบบบ่ได้บอกผู้ใดนะครับบอกแต่น้องนะครับเดี๋ยวรอน้องมารับนะครับเดี๋ยวย่างไปนะครับขี่รถทัวร์ขึ้นมาเที่ยงคืนนะครับฮอดนี่ก็สามโมงครึ่งครับสี่สิบโมงแล้วครับโอเคเดี๋ยวรอน้องมารับนะครับบ่รู้ว่าอยู่ไสนะครับ
อดห้อยพระรอดแต่ร่วมกัน
อ่าโอเคครับ
พระรอด
น้องมารับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับน้องชายนะครับ
ถ้าเฮาบ่ซอยกันเอง
ผมจะตื่นบ่ครับ
บ่ครับ
แยกกันอยู่เฮา
ตื่นจากโมงครับนี่
ตื่น
สถานการณ์โควิด
ตีห้า
โอ้
หนึ่ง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 
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านเรานะครับ
อ่ะใครที่ฟังอยู่นะคะ
ซองดูฮี
นะคะ
อ่ะตอนนี้นะครับ พอดียายยายเพิ่นบ่รู้ว่าผมกลับมาจากกรุงเทพนะครับยายบ่รู้รู้แต่น้องนะครับไปรับนี่สิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นนะครับเมืองมันจะเป็นจังได กับแม่นะครับเพิ่นเมืองก่อนแม่ก็บ่ทันได้รู้เนาะ แม่ก็บ่ทันได้รู้เด้นี่ โอ้รู้แล้ว โอ้ครับ สวัสดีครับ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 
อยากมาใกล้สิตายมาบ่ได้
มันอยากมาบ้านเนาะ
เช้าอ่อนนั่นแล้ว
แม่ส่งไปให้มัน
โควิดเร็ว
อันต้องหารถไปให้อ้ายเห็นไหมบ้างมันมีแล้วหารถสุดดอก
พ่อเพิ่นก็ไปว่าหัน
เออเอามันไปยังมันสิไปยังเดี๋ยวพอมันวางสิเอ้ย
เอาละครับผมถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเซอร์ไพรส์ยายกับแม่นะครับเมื่อหันลงไปเพิ่นโอ้กะดีใจครับเพิ่นดีใจครับอ่าเจ็ดเดือนแล้วนะครับที่ผมไม่ได้กลับบ้านนะครับเนื่องจากติดโควิดปกติแล้วก็สิมาบ้านปีใหม่สงกรานต์อยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้ครับเจ็ดเดือนนะครับจากบขสฮอดบ้านผมนี่ก็ประมาณสิบกิโลนะครับบรรยากาศดีๆนะครับต้นไม้เขียวงามอลามนะครับ เมือง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้มึงนะครับ นี่ครับ ถึงบ้านที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ต้นไม้เขียวงามกกย่างนะครับ ชุ่มชื่น นี่ ต้นนี้ฮ่มดีนะครับ มายามใดก็ นะครับถึงที่เรียบร้อย สาธุ นี่ไงเราก็นั่งอยู่นี่แหละ เนี่ยยายนะครับ
ตัดหมูแม่แม่
เป็นยังไงสบายดีบ่ครับ
อ่ายัง
สบายบ่
สำบายดีอยู่แต่ว่าย่างบ่ได้
<laughs> คือบ่ย่างล่ะ แล่นเอาบ่คือบ่ ว่าหันบ่แม่นผู้ใดว่าหัน ดีใจบ่นี่ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> รักแม่คุณแม่
ดีใจตัว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มาเจอไฟขึ้นหอดขึ้นขึ้นหอดแม่
อืม
บ่เห็นแม่งตกจนดีใจมันบ่ได้มาบ้านโดนเนาะ
จักเดือนเจ็ดเดือน
ขึ้นหอด
เจ็ดเดือนตั้งแต่ปีใหม่
ขึ้นหอดได้ยายขึ้นหอดมันบ่มีเงินเนาะ
สิมาถ้าพุ่นล่ะมาถ้าช่วงยายมา
เออ ก็เลยว่าแม่มันไปรถไปก็บ่บอกแม่ว่ามันไปยามใดพะนะมื้อนี้ก็ว่ามันไปมันไปกลับพะนะมันไปตีกลับพะนะว่าจังซี่
อืม ไปหลอกไปหลอกอยู่ในกลุ่ม
บัดลงรถมานี่ข่อยแค้นแล้วข่อย แล้วตัวลูก
อืม
ดีใจอยู่
อืม
อืม
ตอนแรกก็
เออ
ที่มาสงกรานต์นั่นแหละนี่มาหากินข้าวแล้วครับ
แนวกินบ่มีกินหมดแล้ว
นี่แหละอาหารว่างๆบ้านๆนะครับ
แกง
กินแล้วล่ะมาหาผมก็กินแล้วล่ะ
แกงเห็ดเข็มมันเบิด เออเป็นดีใจแล้วมันมันบ่ได้อยู่นำลูกโดนเนาะยายเนาะ
เฮ้ยดีใจ
มันห่างแหม
เฮ้ยห้องไห้
มันห่างซั่นแล้ว
นี่
คิดคิดฮอดมัน
นี่แหละครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆยามมื้อแลงนะครับ เหลือเหลือแต่พ่อเพราะท่านได้รู้นะครับพ่อนะครับ บรรยากาศดีดีอันนี้เจ้าก็ลาดยางไม้แล้วนี่ นี่ อ่าไม่ทักทายเลย
เออ
กบบังย่อมนะครับโอ้ดกคือเก่านะครับมายามใดก็ได้กินหน่วย
มาอยู่บ้านก็กินบักยงคือฮอดมันเนาะ
นี่ บังย่อม เดี๋ยวจักหน่อยยัง
แม่นโอ้ยายบ่มาต่อยไป
เฮ็ดเมนูครับโอ้ดกดกครับ
กินเด้อเต็มอยู่
นะ
เสียดายมัน
อืม
งานสูงงานสูงสูงเป็นหลาย หาไม่ใส่ยาวๆอยู่มันตัวมันยังเนาะ
อันนี้ รถประจำตำแหน่งนะครับ
มันเก่าคือกัน
จากคนใหม่ นี่
บอกก็บ่หน่อย ไปบอกว่าบ่หน่อยบ่
โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายมึงไปเรื่อยๆนะครับผม มีการน้ำตาไหลพร้อมกัน <laughs> เซอร์ไพรส์ครับ โอ้ตำบักหุ่ง แดงจึงคืนว่ะ
แซ่บบ่
ไอ้เปียกนะครับสวัสดีเปียก น้ามาเซอร์ไพรส์ได้มื้อนี้ อากาศร้อนเนาะ โอ้
น้ำจนเผ็ด
ร้านไหนนี่ ฮะ
ไรมุก
น้อยมุกที่ตลาดบ่ ตลาดอำเภอทวัด
อืม
โอ้
อืม
อืม โหดดี มาสิมือเฮา
เข้มตอนนี้
อาหาร อาหารบ้านๆชิมน้ำมือเลย
เดี๋ยวมาไปหายกระปูมา
อืม ขอท่า
อือ
มันมีตอนบักฮุง มีตอนบักพริก
ไม่มุกเนาะ พี่กูผู้เดียวแม้เราใครกูไม่จะ
อืม
<laughs> ตามพี่กูเรียนเบื่อแน่เขา มันเข้าตอนไม่เห็นป่ะ เท่ลงไหมแม่
อืม ว่าหมด อืม น้ำนัว แซ่บจดจัดสวงเลย
เขาเมามากเสื้อหนกกวับ จะพิกลับกวับ
อืม
มันไอ้เห็นบ่มัน
นั่งต้ม น้ำมันได้หมู
นางต้มไก่
อืม ต้มน้ำมันไฟหวาน ไม่โค้งหมู ต้มจืด
อืมโอเคครับจับหลาย อ้าวสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไปนั่ง
เอาอาหารไปใส่มาครับผมมาเต้มือเสาเลยครับ
มาไปทำงาน
ไปทำงาน
ตตีหาผม
โอ้สภาพพอเจอกันเนาะอันนี้กินข้าวบ่ดิ
นี่กับแก้ม
กับแก้มมา อันนั้นได้ไหมใส่นี่
พา
อ่า
ซื้อตลาด
อันนี้แม่น้ำซ่าไหม
อืมใช่
เอ อเสียนมากเลย อ่าสวัสดีพ่อนะครับนี่พ่อผมเองนะครับอ่าแล้วครับผมสวัสดีแม่อีกรอบครับ
ครับสวัสดีลูก
สวัสดีพ่อนะครับนี่พ่อผมจะมาจากทำงานนะครับ สวัสดีน้องน้อง โอ้ยน้องมามองกล่องเลยวะน้องเน็ต
น้องเนตน้องเนต
นี่ครับสวัสดีพี่ด้วยนะครับสวัสดีครับแน่ นี่น้องเน็ตสวัสดีครับนี่
แค่อยากกิน
นี่แล้ว มาหอดพ่อกับจัดเมนูนี่ให้เลย ซอยจุนี่นี่กำลังคนแก้วเนาะมา เดี๋ยวแก้วสิแตกนี่มาคนแก้วก็นี่ พริกข้าวคั่ว อ่าพริกผงข้าวคั่ว ผงนัวใส่ไปแล้วนี่ กี่เพียเด้อ ใส่หมดเลยเปล่า
บ่
เครื่องหนึ่ง พอยัง
ใส่เดียว
อืมเอาพอให้กินขี้นะครับนี่เป็นขี้วัวนะ บอกไว้เลย เอาละครับ หลังจากที่เราใส่ขี้วัวแล้วอ่ะ ใส่ขี้เพียแล้วเนาะนี่ คนแก้วนะ แก้วขี้เพียนะ แหลมๆคมๆนี่จะว่าพอใส่บดนี่มาเป็นพวงแบบนี้เลยพวงๆนะครับ นี่ มึงพอแล้วน้ำลายแตกแล้ว อืม นี่เป็นเนื้อของห้องนะ เห็นปะ อ่าชัดเจนนะครับ นี่คนแก้วใส่ขี้เพี้ยพริกผงข้าวคั่วผงนัวเรียบร้อยเดี๋ยวคนแก้วแล้วก็ใส่นี่นะอันนี้ขาดว่าได้อันนี้หมดป่ะพ่อ
มัด
หมดเลย
น้องพร
อืม อันนี้ของแท้เนาะแท้หรือของปลอม
น้องน้องพร
น้องพรใส่หมดเลยเนาะพี่น้องนี่ มานี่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  หมด ให้พ่อชิมเฮ้ยลืมใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลา น้ำปลาของแท้นะครับเค็มแน่นอน เดี๋ยวมาชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
เอาสี่คูณสี่นะครับ
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่
โอ้ได้
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่ เอาอย่างนี้ก่อนนะ นี่
ทำเส้น
นี่
ลูกเต๋าลูกเต๋า
โอ้
อ่ะนี่แหละ เดี๋ยวให้พ่อก่อนพ่อก่อน ให้ชิมน้ำจิ้มก่อนอ่ะ พ่อ
เอา
ชิมน้ำจิ้มก่อนว่ามันขาดอะไรอันนี้คือชิมนะครับ
โอ้ ไม่ได้ใส่หอมกัน
ยังยังยังให้ชิมก่อนนี่ ขาดเค็มขาดอะไรก็
อืม
เสียง เสียงอะไร
อะไร
เป็นยังไง ขาดยัง ฮะ
เอาไหมเอาไหม
บ่บ่รู้เราเราบ่รู้ว่าขาดยังเดี๋ยวที่ผม เรื่องขออภัยด้วยครับมันมันค่ำแล้วมันมืดไปหน่อยนะ นี่ อืม
เป็นไง
มันน่าพ่อเขาเออเค็ม อืมโอเค
เร็วทั้งน้ำปลาทั้งเกียร์
นี่เกมเกมไม่ได้ใส่
มี
ขาดขม
มีอะไร
ขาดขม
ของแท้ก็มีในตู้เย็น
อ่ะน้อง
เออว่าเอามาใส่พอ
น้อง เดี๋ยวให้เดี๋ยวป้อนป้อน เอา เอาเลยเอาเลย โอ้เข็นรถ อ่า
อืม
กินน้ำเนี้ย
อ่า เป็นไงขาดไหนขาดยัง
ขาดแซ่บ
ได้ปะนี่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 
ขาดกลม อ่า
ขาดของอีกบ่
บอกแล้ว
ฮะ
เอาหน่อยเอาบี
ดีของแท้เดี๋ยวน้องซิมนี่ก่อนนี่ เป็นน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ขอเลขเรื่องแรก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม้มันเร็วเกินไป เออ เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมด้วย
ครับ
นี่ของแท้ของแท้
เนื้อ
ของแท้เลยมาจากตัวเลย
ระวังนี่ก่อน
เนื้อบ้านเฮาครับ
บ้านเฮานั่นแหละไม่บ้านเขา
สดๆอืมแจ่วเด้อ
อืม
แจ่วข้าวคั่ว
บ่เห็นบ่เห็น เอาไหมไหม
อืม ไม่บ่
อืม
มันคือเสียววะ ไม่ใช่ไรไฟนี่แจมไม่
โอ้หวานหวาน
ตกลงขาดอะไรครับผมไม่ชิมนะครับ ไม่ชิมเด้
อืม
ขาดยัง ขาดคมบอก
หมดละ
โมนี่ ใส่โมนี่เลยบอก
อันนั้นดีทั่วกัน
เลยมาเลย
พอยัง ใส่โมนี่
ใส่จักหน่อย
ใส่หมดเลย
มาเลย
นี่
ของแท้
ของแท้ เอามา อืม ผ่านอยู่ครับ ไม่เป็นไรไหม ซอยจุ อืม น้อยแต่ โอแพะ มีโควิลีวะเสียวเท่มือเด้ มีพอแล้วฝน เอาเนี่ยเนี่ยจัดเลย
อะไรบ่
เออ
คือบ่
คือนี่แหละเนี่ยมัน อืม ตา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  โดนเมืองกล้องนั่นเมืองกล้องตาตา เป็นได
อยู่ในความ
อืม
เอาข้าวเหนียวบ่
มีพักอย่างดีเด้
โอ้อันนี้บ่ติด
พักผู้ใดล่ะ อื เนี่ยไปอีกรอบนึงนะครับ เสียบ มีต้องขอบคุณสถานที่นะครับสถานที่ โรงเรียนนะครับ ขอบคุณพ่อคุณนะซื้อเนื้อไม่จุ นี่ มา ไม่แม่ไม่กินบ่ ซิมเหมือนกันนะกินบ่นี่ เดี๋ยวเผ็ดบ่วะบ่เผ็ดเนาะ อืม
กินกับข้าวนำจ้ะ
อืมโอเค
ต้องเขาใหญ่จับคุย
มือมือเข่าอ่ะ อืมเนาะ โอ้ พอนี้ดิ ไปได้ แซ่บ นะครับ อืม มาที่มึงมาที่มึง มาสามตัวอ้าวครับ อืม กินก่อนมั้งจ้ะ
อ่าเปลี่ยนเสียแล้ว
อันนี้น้องแป้งผมอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้ที่ไปฮับมือเศร้าอ่ะ อืม นี่กล้องกล้องมือซาแน่ซาซาแน่ โอ้ยบังมือเอาไหม กล้องบ่เห็น
กล้องไม่เห็น
อืมกล้องบ่เห็น เนี่ย
เอ้า คนละอัน
เนี่ย อันเดียวกันนั่นแหละ ตาตาตานี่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  อื
อ่ะบังมืออีกแล้ว
มบัง <laughs> มันบังมือไหม ดูเลือดอ่าเอาละครับนี่มีการดูเลือดนะครับ ไปเอาไปเลย เดี๋ยว มัน บังไว้ ไหนไหน
หวาน
ที่นี่บอก ที่มึงเนี่ย นะครับนี่เนื้อมันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อนะ จัดให้ลูกเป็นลูกมักกินซอยจุ มามา ส่งท้าย มันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์พ่อนำนี่ ซอยจุแซ่บๆแจ่วขมๆ อืม อืม เจ้าครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพ่อ เอาซอยจุมาให้แค่กินขอบคุณน้องๆใช่ไหมครับ บอกหวย
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะสี่จับเอาเองครับ แล้วคลิปนี้ก็พอสำนีก่อนนะครับลากันไปก่อนเดี๋ยว มาอยู่บ้านเสียคลิปอย่างเนี้ยคอยติดตามนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ